กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ กกต.จ่อถกเอาผิด สส.พรรคก้าวไกล กรณีรู้อยู่แล้วไม่ผ่านคุณสมบัติแต่ยังสมัคร จากกรณีนายนครชัย ขุนณรงค์ สส.ระยองเขต 3 พรรคก้าวไกลลาออกจากการเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรมีลักษณะต้องห้ามในการเป็นสส.เนื่องจากเคยเป็นต้องโทษจำคุกในคดีลักทรัพย์ จึงต้องพ้นจากการเป็นสส.ทันที วานนี้นายอิทธิพรบุญประคองประธานคณะกรรมการการเลือกตั้งกกต.ได้เปิดเผยถึงเรื่องนี้ว่ากรณีนี้ต้องห้ามในการสมัคร รับเลือกตั้งตามรัฐธรรมนูญมาตรา 98 วงเล็บ 10 เคยต้องคำพิพากษาจนถึงที่สุดในคดีเกี่ยวกับทรัพย์ ตามประมวลกฎหมายอาญาที่มีกำหนดระยะเวลาการพ้นโทษไว้ดังเช่นมาตรา 98 วงเล็บ 7 ระบุว่าเคยได้รับโทษจำคุกยังไม่พ้น 10 ปี นับถึงวันเลือกตั้ง ดังนั้นหากผู้สมัครสสเคยกระทำความผิด ตามฐานความผิดที่ระบุไว้ถือเป็นลักษณะต้องห้ามการสมัครรับเลือกตั้งสสโดยกรณีดังกล่าวหากเห็นว่าผู้สมัครรู้อยู่แล้วว่าตนเองไม่มีสิทธิ์ สมัครแต่มาสมัคร รับเลือกตั้งอาจเข้าข่ายต้องโทษทางอาญาตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญพรป.ว่าด้วยสส.มาตรา 151 และอาจต้องรับผิดชอบในค่าใช้จ่ายในการจัดการเลือกตั้งตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 420 ขอบคุณสยามนิวค่ะ